สวัสดีครับ อยู่กับผมเกษตรนาหนองคอมครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพามาเบิ่ง เตาถ่าน ถังเหล็ก200 ลิตร ตัวนี้เผาตั้งแต่หมู่บ้านแล้วครับ เผาถังหมู่บ้านนี่ ปิดตอนค่ำ ก็ตอนเช้ามาเราก็มาเปิดเก็บใส่กระสอบ แล้วก็เอาลงอีกชุดหนึ่งครับมาเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นถ่านงามเลยครับ เดี๋ยวผมสิมาพามาเบิ่งกรรมวิธีการเฮ็ดนะครับเนาะ การเอาลงถังการจุดไฟการปิด นะครับ ก็มาเบิ่งขนาดไม้ที่ผมเอาลงถังนะครับจะเป็น ประมาณนี้ครับประมาณซ้ำแขนนี่แหละครับ ตัดความยาวประมาณ30 เซนครับเพื่อจะลงถัง ตัวนั้นได้ ตัวนี้ก็จะเป็นหลุมเผานะครับ ก็ขวด ขอบๆออกเพื่อจะวางก้นมันได้ครับ ตรงกลางก็จะขุด เป็นหลุมเพื่อ จุดไฟใต้ถังนะครับ เป็นหลุมประมาณ นี้ก็จะเป็นการวางถังครับ ให้ถังลึกลงไปประมาณ10 เซนครับจากขอบนะครับ เพื่อจะเฮา เวลาเฮาวางถังแล้วปุ๊บนี่เฮาจะได้แบบ เอาดินเคลียร์เขาถมตีนมันนะครับเพื่อบ่ให้อากาศ เข้าได้การลงไม้นี่เฮาก็สิลงเป็นแนวนอนนะครับ วางแนวนอนเรียงๆขึ้นมาจนเต็มนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้พอเขาใส่ไม้เต็มถังแล้วปุ๊บ เดี๋ยวเอาฝามาปิดครับ ฝาปิดไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยว พอเวลาเขาจุดไฟแล้วปุ๊บมันจะยุบลงเดี๋ยวฝามันจะลงปิดแล้วเขาจะมาเอา ตัวล็อกตัวนี้นะครับมาขัดล็อก ตัวนี้ก็เป็นขั้นตอนของ จุดไฟใต้ถังครับ ตัวนี้เราก็ ดังไฟเรียบร้อยนะครับ ก็สิถมขอบ ครับ ก็รอ ประมาณ10นาทีครับให้ไฟนี่ติดในถังนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็เวลา 16:10 น.ครับ ตอนนี้ก็เริ่มเบิดควันแล้วครับ ก็จะปิดถมข้างล่างแล้วก็ ปิดรูข้างบน2รูครับอย่าให้อากาศออกเลยนะครับ ตอนนี้ก็ทำกระบวนการเผาไหม้อยู่ประมาณ7ชั่วโมงครับจุดไฟตอน9 โมงเช้า ตอนนี้ก็เวลา 16:00 น.เนาะครับ10 นาที คือฮอดขั้นตอนนี้เป็นการเสร็จสิ้นแล้วครับคือตอนเช้าเราก็รอเปิดฝาถังแล้วก็เก็บใส่กระสอบได้เลยครับ